สวัสดีครับ เอ็ม Roilee Channel ครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัด Mae Hong Son ครับถือโอกาสรีวิวโรงแรมที่นี่ครับที่นี่ชื่อว่าเดอะ Sameeyor ครับเป็นโรงแรมที่อยู่ในอำเภอแม่สะเรียงนะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้คือเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ไม่มีอะไรมากครับพอดีว่าเผื่อเพื่อนๆจะเดินทางไปกอเซโลครับแล้วยังหาที่พักไม่ได้นะครับเป็นที่พักราคาหลักร้อยอีกที่หนึ่งที่ เอ็ม Roilee แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในห้องนะครับราคาที่พักนะครับจะมีสองราคาครับสี่ร้อยห้า สี่ร้อยห้าสิบกับห้าร้อยนะครับ มีสองแบบครับเป็นห้องที่เป็นห้องแยกเดี่ยวแบบที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออภัยที่มันอาจจะมืดหน่อยนะครับแล้วอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องติดกันแบบนี้นะครับวันนี้ว่างห้องเดียวก็คือห้องที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นนักเดินทางนะครับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปที่คอเซโลแล้วก็มาพักรถตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพนักงานขายนะครับเซลล์นะครับที่มาคือแม่สะเรียงนะครับจะจะข้ามมาจากอำเภอฮอดเนี่ยของเชียงใหม่ครับระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยจะมีมีเซลล์มาส่งของเยอะมากนะครับและนี่คือห้องพักเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องที่ผมพักเนี่ยคือห้องราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้องพักสะอาดสะอาดมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นเลนส์วายก่อน คือภายในบริเวณห้องพักนะครับมีตู้เย็นให้นะครับแน่นอนในตู้เย็นต้องมีน้ำสองขวดเป็นปกติอยู่แล้วนะครับทีวีนะครับแอร์ใหม่นะครับตัวห้องใหม่นะครับ มีโต๊ะทำงานให้โต๊ะหนึ่งนะครับ โอเคไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราพาไปดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ มีที่คุมผมให้ยาสระผมสองซองสบู่ นะครับน้ำแรงไหมนี่คือจุดที่ผมสนใจที่สุด น้ำแรงมากนะครับปลั๊กไฟหัวเตียงครับ ทุกโรงแรมตอนนี้ควรจะต้องมีนะครับเพราะว่า นักเดินทางนะครับหรือแขกผู้เข้าพักเนี่ยจะเล่นโทรศัพท์กันทุกคนนะครับ ดูอีกอันหนึ่งคือระบบล็อก แน่นอนครับอย่างที่บอกว่าการเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยควรจะมีระบบล็อกสองระบบแบบนี้นะครับ โอเค นักเดินทางนะครับที่สนใจนะครับสามารถมาพักได้นะครับที่นี่อยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับก่อนจะเดินทางไป Mae Hong Son นะครับหรือว่าจะเดินทางไปที่กอเซโลนะครับมาพักรถได้แนะนำนะครับ